House View ประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2025 โมเดล Qwen ของอาลีบาบากลายเป็นหนึ่งใน AI ที่เติบโตเร็วที่สุด หลังยอดดาวน์โหลดทะลุ 10 ล้านครั้งใน 1 สัปดาห์ ดันให้หุ้นอาลีบาบาพุ่งกว่า 5% สะท้อนจุดแข็งด้าน AI Adoption Rate ของจีนที่ขยายตัวเร็ว และเป็นสัญญาณว่าจีนกำลังเข้าสู่เฟสใหม่ของ Agentic AI โดยมีฐานผู้ใช้ซุปเปอร์แอปจำนวนมากและข้อมูลมหาศาลรองรับการพัฒนาโมเดลได้เร็วขึ้น ทำให้เรายังคงมองบวกต่อเทคจีน ขณะเดียวกันการเร่งตัวของจีนผลักดันให้สหรัฐต้องเพิ่มการลงทุนเช่นกัน ทั้งโครงการ Genesis Mission ของรัฐบาล และดีลลงทุน 50 พันล้านดอลลาร์ของ Amazon ใน AI Infra ตอกย้ำธีม Sovereign AI ที่กำลังหนุนกลุ่ม AI Supply Chain ในสหรัฐอย่างต่อเนื่อง ทางด้านตลาด เมื่อคืน S&P 500 บวก 1.55% นำโดยกลุ่ม Communication Services และ Infotech จากการคาดหวังเพิ่มขึ้นว่ามีโอกาสกว่า 80% ที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม มากันที่ประเด็นข่าวแรก แรงซื้อกลับในหุ้น AI นำโดยหุ้น Broadcom และ Alphabet หลังมีรายงานว่า Meta กำลังพิจารณาเช่าชิป TPU ของ Google ผ่าน Google Cloud หนุน demand ด้าน AI Infra ที่ยังแข็งแกร่ง โดย Broadcom ซึ่งมีส่วนออกแบบ TPU ได้รับ sentiment บวกถ้วนหน้า ขณะเดียวกัน Anthropic เปิดตัว Claude Opus 4.5 ซึ่งโดดเด่นด้าน Agentic Coding เพิ่มความแข็งแกร่งของ AI Ecosystem ทั้งระบบ ผู้ว่าการเฟดนายคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ ระบุว่าตลาดแรงงานยังอ่อนแอพอสำหรับการลดดอกเบี้ยเดือนหน้า แต่เมื่อเทียบกับ voting members ทั้งหมดมีเพียง 4 จาก 12 คนที่หนุนให้ลดดอกเบี้ย ขณะที่ผู้ว่าอย่างคอลลินส์ กูสบี และชมิดยังคงกังวลเรื่องเงินเฟ้อ อีกทั้งตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหลายชุดจะประกาศหลัง FOMC เดือนธันวาคม ทำให้เฟดอาจยังไม่เร่งปรับลดดอกเบี้ย ทรัมป์เปิดเผยว่าการคุยกับสีจิ้นผิงเป็นไปอย่างราบรื่น และทั้งสองเตรียมประชุมที่ปักกิ่งในปีหน้า แม้จะสะท้อนความสัมพันธ์ที่ผ่อนคลายขึ้น แต่ในระยะยาวการแข่งขันด้านเทคและ AI ระหว่างสองประเทศยังรุนแรง โดยทั้งสองรัฐบาลยังเดินหน้าสนับสนุนอุตสาหกรรมเทคของตนอย่างหนัก